ครับขณะนี้ สิบเอ็ดนาฬิกายี่สิบเก้านาทีนะครับ สิบเอ็ดนาฬิกายี่สิบเก้านาที อ่าหลวงตาธุดงค์ถึงบ้านโป่งเหนือนะครับ บ้านโป่ง อ่าซึ่งก็ใกล้จะถึงจุดพักเท้าช่วงเที่ยงแล้วนะครับ
นั่งไม่ได้ ยกยกยกขันยกขันขึ้นเลยครับครับ
คุณยายนั่งไม่ได้ ฮะอ๋อให้อันนี้อันนี้หลวงตาให้อีกคุณยาย
ตาให้เลยนะให้คืนนะครับ
ให้หมดเลยคุณยาย
ให้หมดเลยครับ
ให้คุณยายหมดเลย
หลวงตาให้นะครับ
ให้กลับคืนนะคุณยายเด้อ เออนะคุณยาย หลวงตาให้คุณยายคืนนะครับ เป็นมงคลนะครับ มาทำบุญ นี่เนาะนี่แหละครับยายจำเขาเรียกว่ามาทำบุญได้บุญกลับคืนนะครับ ได้บุญด้วย ถึงบ้านโป่งแล้วครับตอนนี้นะครับยายจำทุกท่านทุกคน คุณยายนำมาม่านำขนมมาถวายหลวงตา หลวงตาท่านเมตตาหลวงตาท่านเคาะรับแล้วหลวงตาท่านก็มอบให้คืนแล้วก็มีให้อีกนะครับให้เพิ่มอีก นะครับได้ไปดื่มไปทานนะครับเนาะ นี่นะครับญาติธรรมที่ท่านมานั่งรอกราบไหว้ขอพรหลวงตาบางท่านก็รอตั้งแต่เช้าก็มี นะครับ กลัวไม่เจอหลวงตาท่านบอกนะครับ บางท่านก็ดีใจจนร้องไห้นะครับ บางท่านก็บอกว่ารอตั้งสามวันแล้วก็มี นะครับกลัวหลวงตาท่านเดิน ผ่านก่อนนะครับ
วันนี้ ยี่สิบสองเดือนสามปีหกสี่เนาะวันนี้วันที่สิบสามเดือนสองปีหกหกค่ะหลวงตา หนูไปไว้ห้องพระค่ะ
รูปตั้งแต่ตอนไหนนี่คุณแม่
อ่าปีหกสี่ค่ะ
รูปตั้งแต่ปีหกสิบสี่
มาวันที่สองเดือนสาม ยี่สิบสองมีนา หกสี่มาฮอนนี่วันนี้แหละสิบสาม กุมภาหกหก
ที่แล้ว
เขียนชื่อไว้ด้วยโอ้เขียนวันที่ไว้ด้วย
แล้วเรามาวันที่สอง
อ้าว
รูปมีนา รูปเก่าคุณถ่ายไว้เอาไปบูชาอยู่ห้อง
ตั้งแต่หลวงตาท่านธุดงค์ หกสิบสี่
มือนี้เดือนหน้าเขียนต่อมาเลยเด้อเด้อ
ถ้าเจอหลวงตาอีกก็เขียนต่อ
สาธุนะแม่เนาะสาธุนะครับอนุโมทนาบุญเด้อ เจริญศีลธรรมเนาะเป็นพรที่หลวงตาให้นะครับ
หลวงตาท่านยิ้มเลยครับ ตั้งแต่หลวงตาท่านผ่านทางนี้นะครับ ที่คุณแม่ท่านได้ ภาพไว้นะครับแล้วก็ใส่วันที่ไว้ด้วยนะครับ
ตั้งตัวตรงเลยนะครับ ไม่ต้องก้มนะครับ
ยืดตัวตรงไว้นะครับ ยืดตัวตรงๆไว้นะครับรับพรจากหลวงตา สาธุสาธุครับผม อ่าจุดนี้เป็นเด็กๆนักเรียน อ่าโรงเรียนบ้านโป่งอ๋อนี่สามเณร อ่าหลวงตาเห็นสามเณรครับ สามเณรบอกว่าสาธุ อ่า โรงเรียนบ้านโป่งนะครับตำบลบ้านโป่งงามอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายครับ
ไม่ต้องก้มมานะครับไม่ต้องก้มมายืดตัวตรงครับ กระเป๋าลงไปครับจากโรงเรียนไหนครับ จากพศสามนะครับ รุ่นนี้ต้องได้เลยนะ
จะปลดเกษียณเดือนกันยายนนี้
ผมปลดแล้วสามปีแล้ว
อ่าพี่ๆท่านมีน้ำอ้อย น้ำอ้อยหลวงตา สาธุสาธุครับ อ่าซึ่งเป็นน้ำอ้อยสดๆท่านจะนำอ้อยมานำอ้อยมาก็จะมาคั้นตรงนั้นเลย นะครับซึ่งเราก็จะได้น้ำอ้อยสดๆแท้ๆเลย นะรสชาติดีนะครับดื่มแล้วก็สดชื่นครับ นะครับ ข้อวัดปฏิบัติของหลวงตาท่านจะไม่รับปัจจัย นะครับเนาะถ้าท่าน รับปัจจัยโดยเจตนานี่ เหมือนกับที่หลวงตาท่านได้บอกตอนเย็นนะครับท่าน ให้ธรรมะท่านจะบอกว่าถ้า ท่านรับปัจจัยโดยตรงขอให้มีอันเป็นไปนะครับ ยายธรรมหลวงตาบุญชื่นปัญญาวุฑโฒท่าน ได้ เทศนาให้เราฟังตอนเย็นนะครับว่า ท่านไม่รับปัจจัยแต่ถ้าท่านรับโดยตรงขอให้มีอันเป็นไปนะครับ ขอให้รถชนขอให้หมากัดขอให้ฟ้าผ่า นะครับท่านได้เอ่ยวาจาไว้ต่อหน้าพระพุทธรูปนะครับได้ทำถึงห้าร้อยเมตรถึงจุดตรวจจุดสกัดนะครับอีกห้าร้อยเมตร ครับก็ก่อนที่ญาติธรรมจะเข้ามารับชมนะครับก็ฝากกดแชร์ให้เลยนะครับกดไลค์กดแชร์ให้เลยนะครับเนาะทาง เพจ Facebook ตั้มดั้มซิ่งแล้วก็ทางช่อง YouTube ตั้มดั้มซิ่ง แล้วก็อีกช่องหนึ่งครับช่อง YouTube ศรัทธาหลวงตาบุญชื่นเสียตั้มเจนีนะครับ ฝากญาติธรรมเข้าไปติดตามให้ด้วยนะครับเนาะทางช่องศรัทธา หลวงตาบุญชื่นเสียตั้มเจนี นะครับเมื่อคืนก็เริ่มมีพี่น้องเข้ามาติดตามให้เป็น อ่ามามามาเป็นบางส่วนนะครับเนาะ บางท่านท่านก็ไม่รู้นะครับผมก็จะแจ้งไปเรื่อยๆ อันนี้ คุณพ่อท่านจะถวาย
มาวางครับ นั่งลงครับนั่งลงครับ ปล่อยครับปล่อยครับ
สาธุครับ พี่ท่าน ถวายพระพุทธรูปนะครับ ก็สาธุอนุโมทนาบุญนะครับผม ถวายพระพุทธรูป
ยกของขึ้นลอยนะครับยกยกเลยครับยกไม่ไหวมือจับไว้เรืออะไรครับ เอามือจับไว้คุณยายมือจับไว้ครับ
จับถวายก่อน ข้าวก่อนนะคุณแม่นะสาธุครับผม สิ่งของที่เราจะถวายเราจับไว้ได้เลยนะครับเนาะ สิ่งไหนที่เราไม่ถวายนะครับให้เอาเก็บไว้ก่อน สาธุสาธุครับผม โอ้นี่คุณพ่อถวายน้ำผึ้งเป็นลังเลยครับ โอ้
ไม่ต้องก้มนะครับไม่ต้องก้มนะ
น้ำผึ้งใช่ไหมคุณพ่อโอ้ น้ำผึ้งแท้ สาธุอนุโมทนาบุญครับสองลังเลย ระระวังตูดตูดรั่วนะครับ ระวังใต้ใต้กล่องพี่ อะไรหล่น ก็ขออนุโมทนาบุญนะครับผมกับคุณพ่อท่านนะครับ นำน้ำผึ้งมาสองลังมาถวายหลวงตา อ่าหลวงตาบอกว่าอนุโมทนาบุญครับคุณพ่อครับผม ครับก็สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้นะครับเพื่อรับชม คลิปใหม่ๆทางช่อง YouTube นะครับตั้มดั้มซิ่งนะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับผม